เพื่อนๆพอทราบหรือจำกันได้ไหมครับว่า AMD เนี่ยเคยตกอับถึงขั้นที่นักวิเคราะห์หลายๆเจ้าเขามองว่าอาจจะเป็นบริษัทที่ไปไม่รอดและก็ล้มเหลวเลย ย้อนไปในช่วงก่อนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราวๆปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า เนี่ยครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมเรียกว่าเป็นช่วงที่ตกอับที่สุดช่วงหนึ่งของ AMD เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกนะครับ รายได้บริษัทเนี่ยหายไปอย่างต่อเนื่อง มีการขาดทุนติดต่อกัน สี่ ปีซ้อนนะครับ และภายในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า แค่ปีเดียวนะครับ หุ้นบริษัทร่วงลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้ก็ไม่แปลกนะครับ ที่นักวิเคราะห์ทั้งหลายเขามองว่าบริษัทเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงขาลง และก็ไปไม่รอดแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วสาเหตุอะไรล่ะครับทำไม AMD ถึงตกอับเพียงนี้นะครับ หลักๆแล้วเลยรายงานช่วงนั้นก็บอกมาว่า Processor ฝั่ง Desktop แล้วก็ จี พี ยู ของ AMD เนี่ยมียอดขายที่ร่วงลงมาอย่างชัดเจนนะครับ หรือว่าให้พูดง่ายๆก็คือเขาสู้ Intel ไม่ได้ เพราะว่า Intel เนี่ยมี Innovation มีประสิทธิภาพโดยรวมที่เหนือกว่า AMD สามารถสู้ได้แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือในเรื่องของราคาและก็ตอบโจทย์ในกลุ่มของ niche market ที่ต้องการอะไรต่างๆ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นพวก เอ พี ยู อะไรอย่างนี้เท่านั้นนะฮะแล้วถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยในตลาดมีสินค้า Processor ของเจ้าไหนเป็นรุ่นอะไรอยู่บ้างนะครับ สำหรับฝั่ง AMD เองนะครับ ก็จะเป็น Socket เอ เอ็ม สาม Plus นะครับ ที่เปิดตัวในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยพวกชิป เอฟ เอ็กซ์ ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ Socket เอฟ เอ็ม สอง Plus กับตระกูล เอ พี ยู รหัส A Series และ Athlon X ทั้งหลายนั่นเองนะครับ ในขณะที่ฝั่ง Intel เนี่ยครับ ก็จะเป็น Intel Core Gen สี่ บน Socket แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ครับ ตอนนั้นเพื่อนจำได้ไหมครับว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ Processor ของตัวไหนอยู่ แล้วก็มีข่าวคราวของทาง Intel AMD ออกมาเป็นยังไงบ้าง มีความเห็นยังไงบ้าง รบกวนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แต่ก่อนจะกลับไปเข้าเรื่องนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมชื่อ Ing นะครับ ใครที่อยู่ในวงการคอมก็อาจจะเคยเห็นหน้าผมผ่านๆมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่า channel นี้เป็น channel ส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่ผมพูดใน channel นี้จะไม่เกี่ยวข้องกับ channel อื่นที่ผมทำงานอยู่นะครับ ถ้าใครถูกใจก็รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพื่อที่ในอนาคตผมจะได้หาคอนเทนต์ประเภทนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คือไอ้สินค้าที่สู้ทางฝั่ง Intel ไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นแค่ประเด็นหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินอีกหลายร้อยล้านดอลลาร์ก็หายไปในการจัดการองค์กรใหม่ของบริษัทนะครับ โดยที่เขาเนี่ยมีการสังคายนาโครงสร้างแล้วก็ปรับสต็อกภายในใหม่ เนื่องจาก เอ พี ยู Gen สอง บริษัทเนี่ยมีสต็อกเหลือบานเบอะเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะบอกว่าไอ้ช่วงที่บริษัทขาดทุนนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนจุดพลิกกลับของทางบริษัทให้กลับไปสู่ขาขึ้นอีกครั้งเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ ตัวละครที่เข้ามีบทบาทตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ก็คือ ดอกเตอร์ลิซ่าซูนะครับ คนนี้เขาเคยทำงานในบริษัท ไอ ที แบบระดับโลกมาแล้วมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Texas Instruments ไอ บี เอ็ม Freescale Semiconductor โดยเธอเองเนี่ยเข้ามาทำงาน AMD ตั้งแต่ปี สอง องพันสิบสอง นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทก็อยู่ในช่วงขาลง แต่ว่าเขาเห็นว่าคุณลิซ่าซูเนี่ยมี potential มีความสามารถที่น่าจะพลิกกลับให้บริษัทเนี่ยกลับมาสู่ขาขึ้นอีกครั้งได้นะครับ เขาก็เลยดันลิซ่าซูเนี่ยขึ้นมาเป็น ซี อี โอ เป็นหัวเรือใหญ่ของทาง AMD หลังจากนั้นในช่วงปลายปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับพอคุณลิซ่าซูเข้ามาแล้วเนี่ยครับก็มีการสังคายนาองค์กรครั้งใหญ่เลยนะครับด้วยการปรับโครงสร้างทางค่าใช้จ่ายนะครับและทำให้ product เนี่ยมันกระจัดกระจายน้อยลงโฟกัสไปยังเทคโนโลยีที่น่าจะเติบโตได้ดีนะครับโดยแผนการของคุณลิซ่าเนี่ยช่วงแรกมันก็อาจจะยังไม่ได้ผลหรือว่าทำให้บริษัทกลับไปสู่ขาขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องใหญ่มันก็ต้องใช้เวลาฮะผ่านมาจนถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเป็นปีที่ผมเรียกว่าพลิกผันของ AMD เลยนะครับ เพราะว่ามีการเปิดตัว Processor สถาปัตยกรรม Zen เข้ามานะครับ ตรงนี้แหละครับที่สื่อต่างประเทศเขาเรียกกันว่า Zen Moment นะครับ ไอ้ Zen Moment เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้ AMD สามารถกลับขึ้นสู่สังเวียนเพื่อชกกับ Intel ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Processor สถาปัตยกรรม Zen เองนะครับ มันก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายตลาดนะครับ ตั้งแต่ตระกูล Ryzen นะครับที่ใช้ใน Desktop แล้วก็ตระกูล EPYC ที่ใช้ในกลุ่ม Server นะครับ จุดแข็งคร่าวๆของสถาปัตยกรรม Zen นะครับก็คือมันเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ก้าวกระโดดขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ efficiency ประสิทธิภาพต่อ clock cycle และความเป็น modular design นะครับที่ทำให้ตัว AMD เนี่ยสามารถ scale สถาปัตยกรรม Zen ให้กลายเป็น Processor หลายรุ่นตามความต้องการของตลาดได้นั่นเองนะครับ และ Zen นี่แหละครับ นอกจากจะมี Desktop กับ Server แล้วนะครับเขาก็ยังได้ลูกค้าใหญ่ๆ หลาย ๆ เจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Console จากฝั่ง Microsoft Xbox หรือว่า Sony Playstation ก็ใช้ Processor จากทาง AMD ทั้งนั้นฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณลิซ่าซูไปได้ดีนะครับ ก็คือ roadmap ของบริษัทและก็ตัวสินค้านั่นเองนะครับ roadmap คืออะไรก็คือเวลาเขาจะ present ให้นักลงทุนทั้งหลายเนี่ยเขาก็ต้องกางกระดานมาเป็นขั้นบันไดนะว่าปีนี้บริษัทเรามีแผนจะพัฒนาตรงนี้ ปีหน้าจะมีเทคโนโลยีใหม่ออกมา ซึ่งเราคาดการณ์ว่าจะดีแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ คุณลิซ่าซูสามารถอธิบายได้ชัดเจนนะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อมั่นในบริษัท AMD และก็กลับมาลงทุนในบริษัทอีกหนึ่งครั้งนะครับ โดย AMD เนี่ยหลังจากเปิดตัว Zen เข้ามานะครับก็มีการเน้นตลาด Desktop Processor โดยเฉพาะนะครับ โดยหลังจากปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยพุ่งขึ้นมาจาก เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในช่วงไตรมาสที่ สาม ปี สองพันสิบหก มาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งจุดที่ Kickstart ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่มีการเปิดตัว Processor Ryzen หนึ่งพัน Series นั่นเองนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยการเติบโตมันก็อาจจะไม่ได้พุ่งขึ้นเป็น linear แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่า AMD เนี่ยเขาก็ไม่ได้โฟกัสแค่ตลาด Desktop เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเขาเนี่ยก็ต้อง shift ไปโฟกัสตลาด Server ด้วยนะครับ อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่อะไรที่ผิดพลาดนะครับ แต่ว่าเป็นการเดินเกมที่ถูกต้องมากอย่างหนึ่งของ AMD เช่นกัน เพราะว่าตลาด Server ในช่วงนั้นเนี่ย Intel เนี่ยเขากำลัง dominate แบบว่าถือครองส่วนแบ่งการตลาดแบบแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ AMD เห็นว่า ในตลาดเนี่ยมันมีเม็ดเงินมหาศาลก็เลยเข้าไปลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และตอนนี้ AMD เองก็ได้ Market Share ทั้ง สอง ฝั่งเลยฮะ Fast forward มาในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่ายุคปัจจุบันนี้กันเลยนะครับ ข้อมูลล่าสุดจากทาง Mercury Research นะครับได้ระบุว่าบริษัท AMD เนี่ยได้ Market Share ของ Processor แบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ ทั้งของฝั่ง Desktop แล้วก็ Server เลยนะ อันนี้เป็นผลจากการเปิดตัว Processor Ryzen แปดพัน Series แล้วก็ EPYC Gen สี่ นั่นเองนะครับ ไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย AMD สามารถดึงส่วนแบ่งการตลาด Processor สำหรับ เอ็กซ์ แปดสิบหก มาได้ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับฝั่ง Desktop นะครับ และก็ฝั่ง Server ก็ดีไม่แพ้กันนะครับ ด้วยตัวเลขระดับ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นก้าวที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Processor ฝั่ง Server นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่คงคิดกันว่า Intel เท่านั้นนะครับ AMD ไม่มีที่ยืนในตลาดนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่ตอนนี้ AMD เริ่มมีที่ยืนแล้ว ลูกค้ากลุ่ม Enterprise เขาเริ่มเชื่อมั่นในแบรนด์ AMD มากขึ้นแล้วนะครับ ไม่ต้องอื่นไกลนะครับ อย่างตอนนี้เองนะครับ Intel ยังไม่มีคู่แข่งที่ออกมาชนกับ Processor เก้าสิบหก และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Core ในกลุ่ม Server จากทาง AMD เลยด้วยซ้ำ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับ คิดว่า AMD เนี่ยจะสามารถรักษาโมเมนตัมขาขึ้นแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน และมีโอกาสไหมที่เขาเนี่ยจะสามารถพลิกกลับมาเป็นเจ้าตลาดแทน Intel ได้ในอนาคต รบกวนช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างหน่อยครับ ผมอยากรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็เห็นว่าไอการที่ AMD เกือบหลับแต่กลับมาได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถพลิกมาเป็นเจ้าตลาดได้ในเร็วนี้ เพราะว่าถ้าคุณดูเปอร์เซ็นต์จริง ๆ แล้วเนี่ยครับเขาแค่ดึงส่วนแบ่งการตลาดมาได้เท่านั้นนะครับ กราฟของ AMD เนี่ยประสบความสำเร็จในส่วนที่ไม่โดน Intel กลืนกินไปเฉยๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาเองเนี่ยก็ยังตามหลัง Intel อยู่ห่างไกลมาก ตอนนี้ Intel ก็ยังคงกินส่วนแบ่งการตลาดก้อนที่ใหญ่กว่ากันอยู่หลายเท่านะครับ แต่การที่ AMD ได้โมเมนตัมที่ดีในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเพราะว่า Intel เองก็ไม่ได้มีสินค้าน่าสนใจอะไรมากมายในกลุ่มของ Desktop และ Server ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณลองไปดู Intel Core Gen สิบสาม Gen สิบสี่สิครับ ไม่ได้น่าประทับใจอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ อาจจะมีเพิ่ม Core มาในบางรุ่น แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันมีการเพิ่มค่า clock เป็นหลักมากกว่า ซึ่งประสิทธิภาพก็แทบไม่ได้กระดิกจากรุ่นเดิมอะไรแต่อย่างใดนะครับ มิหนำซ้ำยังมีประเด็นเรื่อง power limit อะไรต่างๆ ที่ทำให้เป็นดราม่ากันอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ และพอ ซี พี ยู ตัวท็อปเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจหรือ innovation ใหม่ๆออกมานะ คนก็เริ่มหันไปมองตลาด mid range processor รุ่นกลางมากขึ้นกว่าเดิม โดยที่ AMD นะครับเขาแข่งตลาด mid range อยู่แล้วนะครับ ก็เลยได้ market share ขึ้นมาในส่วนนี้แหละ ผมคิดว่านะ การที่แต่ละบริษัทจะมีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเนี่ยครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเนี่ยมีสินค้าน่าสนใจหรือเปล่าด้วยนะครับ อย่างเช่นฝั่ง Desktop เนี่ย AMD อาจจะดูสดใหม่มากกว่า แต่ถ้ามามองฝั่ง Mobile หรือว่า Laptop แล้วเนี่ยฮะ AMD ยังคงตามหลัง Intel นะครับ มาดูกันว่าตอนนี้มีอะไรขายกันบ้างนะครับ AMD นะครับกำลังขาย Processor Hawk Point นะครับหรือว่า แปด แปดศูนย์สี่ศูนย์ Series นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมพูดตรงๆนะครับ มันก็คือ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอามา refresh ไม่ต่างกับ Intel Core Gen สิบสาม Gen สิบสี่ นั่นแหละครับ ในขณะที่ฝั่ง Intel นะครับ ของฝั่ง Mobile Market เองนะ เขาก็มี Core Ultra นะครับ เป็น Processor ตระกูลใหม่ เปิดตัวมาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ซี พี ยู ออกแบบใหม่ มีการใส่ เอ็น พี ยู เข้ามานะครับ อันนี้แหละฮะทำให้สินค้าของฝั่ง Intel ในกลุ่ม Mobile เนี่ยดูจะสดใหม่กว่า AMD และ Intel ได้ส่วนแบ่งการตลาดของฝั่ง Mobile เพิ่มขึ้นในขณะที่ AMD เนี่ยลดลงฮะ และ AMD เองก็ไม่ได้สู้ศึกแค่ทางเดียวนะครับ เพราะว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขของตลาด เอ็กซ์ แปดสิบหก เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีอีก emerging market อีกตลาดหนึ่งที่กำลังแบบเติบโตอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วไม่แพ้กันนะครับ ทั้งในฝั่งของ Server และก็ Desktop เลยนะ ก็คือกลุ่มของ ARM หรือว่า ARM นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Qualcomm ที่กำลังพยายามผลักดัน Windows สำหรับ ARM เข้ามา หรือว่าจะเป็น Apple นะครับที่มีการเอา Apple Silicon M Series เข้ามาปฏิวัติวงการตั้งแต่ช่วง เอ็ม วัน Series เข้ามาแล้วนะครับ แบบนี้ก็แปลว่าต่อให้ AMD เนี่ยจะมีพัฒนาการมี comeback ที่ strong หรือว่าแข็งแรงมากแค่ไหนก็ตามนะครับ ยังไงเนี่ยเขาก็ต้องไปสู้กับคู่แข่งที่เก่งไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งถ้าคุณไปมองส่วนแบ่งการตลาดโดยรวมเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่า ARM เองเนี่ยมันก็โตนะครับ เพราะว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วน Client PC นะ แต่ว่าไตรมาสล่าสุดเนี่ยครับขึ้นมาที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แบบนี้แปลว่าถ้า Qualcomm หรือว่า Apple เนี่ยทำสินค้าออกมาได้ดีนะครับ ตลาด เอ็กซ์ แปดสิบหก โดยรวมอาจจะเดือดร้อนทั้ง Intel และ AMD เลยก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะ